สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา เรื่องราวของโอเล่ กุนนาร์ โซลชามันได้เป็นกระแสขึ้นมาอีกรอบนึง เพราะว่าเขาไปออกรายการ The Overlap ที่มีอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างแกรี่เนวิล ลอยคีน และก็รวมถึงเจมี่คาราเกอร์ที่เป็นพิธีกรพูดคุยในรายการ ซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่ะน่าจะได้อ่านได้ฟังกันไปหมดแล้วล่ะ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ผมเลยอยากจะเอาเรื่องราวของโอเล่ กุนนาร์ โซลชามาเล่าให้ฟังกัน เป็นเหมือนปกติในช่องผมเนี่ยแหละ ที่มันจะเป็นเรื่องราวชีวิตของนักฟุตบอล หรือว่าผู้จัดการทีม แล้ววันนี้ก็เป็นเรื่องราวของโอเล่ กุนนาร์ โซลชาครับ หวังว่าจะสนใจแล้วก็ชื่นชอบกันเนาะ ยังไงเข้ามาแล้วนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิม และเราไปรับฟังกันได้เลยนะครับ โอเล่ กุนนาร์ โซลชาเขาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยมีคุณพ่อชื่อว่าออยวินโซลชา แล้วก็คุณแม่ที่ชื่อว่าบริตาโซลชา และสถานที่เกิดของโอเล่นะครับ เขาเกิดในเมืองที่เป็นเกาะเล็กๆเลย อย่างคริสเตียนซุน ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของประเทศนอร์เวย์ ครอบครัวโซลชาเนี่ยถือว่าเป็นครอบครัวนักกีฬาเลยแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่กีฬาฟุตบอลครับ คุณพ่อออยวินเขาเป็นนักกีฬามวยปล้ำ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่มวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี แบบที่พวกเราเคยดูกันนะครับ คือมันเป็นมวยปล้ำกรีกโรมัน คือมันก็ เป็นมวยปล้ำรูปแบบนึงเนี่ยแหละครับ แต่เพียงแค่ว่ามันมีกฎกติกาที่แตกต่างจากมวยปล้ำอื่นๆ คือไอ้มวยปล้ำกรีกโรมันเนี่ย มันก็คือนักกีฬาจะต้องห้ามสัมผัสบริเวณที่ต่ำกว่าเอวลงไป ก็คือจะเป็นการล็อกขาล็อกเข่าอะไรแบบเนี้ยทำไม่ได้เลย แต่ถ้าเราล็อกตั้งแต่ส่วนที่จากเอวขึ้นมา ล็อกหน้าอกล็อกคออะไรแบบเนี้ยสามารถทำได้ และออยวินโซชาก็ถือว่าเป็นนักกีฬามวยปล้ำกรีกโรมันที่มีชื่อเสียงที่โด่งดังมากๆ เขาเป็นถึงซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของประเทศในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่คนที่เป็นพ่อทุกคนแล้วอ่ะ ถ้าเขามีลูกชาย เขาก็อยากที่จะให้ลูกของเขาเนี่ยเจริญรอยตามในสิ่งที่เขารัก โอเล่ กุนนาร์ โซชาครับ เขาก็เลยถูกเลี้ยงดูเติบโตขึ้นมา โดยถูกคาดหวังว่าเขาจะได้กลายมาเป็นนักมวยปล้ำกรีกโรมัน แต่มันก็เป็นเรื่องที่ยากเกินไปครับ เพราะว่าสภาพร่างกายของโอเล่เขาตัวเล็กกว่าเด็กรุ่นเดียวกันเยอะมากๆ และเท่านั้นไม่พอ เด็กบางคนอ่ะอาจจะตัวเล็ก แต่เขามีความแข็งแกร่ง มีความแข็งแรง แต่ว่าโอเล่ตัวเล็กไม่พอ แถมยังอ่อนแออีกด้วย เวลาที่เขาถูกคู่แข่งล็อกตัวล็อกคอ เขาดิ้นหลุดออกมาไม่ได้ หรืออย่างในช่วงที่เราไปล็อกเขาเนี่ย มันก็ไม่มีแรงมากพออีก และพอผ่านไปสามปีครับ พ่อแม่ก็เริ่มรู้สึกเห็นใจลูกของเขาแล้ว เพราะว่าลูกของเขาเนี่ยถูกตั้งฉายาว่าไทนี่โอเล่ หรือแปลเป็นไทยก็คือเจ้าจิ๋วโอเล่ประมาณนั้นเนาะ จนในที่สุดเขาก็ได้ล้มเลิกความคิดที่จะผลักดันโอเล่ให้กลายมาเป็นนักมวยปล้ำกรีกโรมัน แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นครอบครัวนักกีฬาแหละครับ บางทีพรสวรรค์มันก็ไปเกิดขึ้นกับกีฬาชนิดอื่น โอเล่ กุนนาร์ โซชาเขาไม่เคยอยากที่จะเล่นมวยปล้ำเลย เหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าเขาหลงรักฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆเลยครับ เขาเข้านอนพร้อมกับลูกฟุตบอลทุกคืน และรายการทีวีในอังกฤษอย่าง Match of the Day English Soccer Magazine หรือ Shoot and Match Weekly ที่มันมีการถ่ายทอดสดไปที่ประเทศนอร์เวย์ด้วย โอเล่ กุนนาร์ โซชาเขาก็ ติดตามดูตลอดทุกสัปดาห์เลยครับเป็นแฟนพันธุ์แท้เลยเขาค่อยๆเอากระดาษดินสอปากกามาคอยจดชื่อทีมชื่อนักเตะตำแหน่งแผนการเล่นจนเวลามันผ่านไปถึงช่วงหนึ่งเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับฟุตบอลอังกฤษ และในช่วงเวลานั้นลิเวอร์พูลคือเบอร์หนึ่งในอังกฤษและรวมถึงในยุโรปด้วย โซชาเขาได้บอกว่าผมรู้ถึงประวัติศาสตร์ของสโมสรผมรู้ความหมายของ boot room ผมรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลคือรักแรกของผมผมไม่อายเลยที่ผมจะบอกว่าผมเชียร์ลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็กๆถึงแม้ว่าผมนั้นจะถูกจดจำในฐานะนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ตามและผมนั้นก็แทบเป็นคนเดียวในทีมเยาวชนของยูไนเต็ดที่ได้ทำการสมัครสมาชิกของลิเวอร์พูลทุกปีแต่ชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละถึงแม้ว่าผมนั้นจะอยากเล่นให้ลิเวอร์พูลมากแค่ไหนก็ตามแต่เส้นทางระหว่างผมกับพวกเขามันจะไม่มีทางและไม่มีวันบรรจบกันได้และพรสวรรค์ของโอเล่ กุนนาร์ โซลชามันก็ถูกค้นพบในตอนที่เขาอายุได้แปดขวบซึ่งเป็นตอนที่เขา ออกไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนบนสนามที่มันเต็มไปด้วยกองหินกองทรายบริเวณใกล้ๆบ้านของเขานั่นแหละครับมันได้มีแมวมองจากทีมโครเซงเกนมาเจอและเขาก็ได้ให้โอกาสกับโอเล่ในการเข้าไปฝึกซ้อมเป็นเด็กเยาวชนของทีม แต่ว่าในช่วง สี่ถึงห้า ปีแรกโอเล่ กุนนาร์ โซลชาเขาเกือบถูกคัดชื่อออกจากทีมเพราะว่าขนาดร่างกายของเขาอ่ะมันตัวเล็กเกินไปแต่ว่ามันก็โชคดีครับพออายุได้สิบห้าปีร่างกายโอเล่ กุนนาร์ โซลชาเขาเติบโตขึ้นน้ำหนักก็เริ่มเยอะขึ้นจากเด็กที่ผอมแห้งเริ่มจะมีเนื้อหนังจนสุดท้ายเขาได้ถูกโปรโมทขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ตอนที่อายุได้สิบเจ็ดปีและสโมสรโครเซงเกนเขาก็ค่อยๆประคบประหงมครับไม่ได้ให้โอกาสการลงสนามที่มันมากเกินความจำเป็นเพราะว่าพวกเขานั้นมีระบบการพัฒนาเด็กเยาวชนที่ค่อนข้างจะชัดเจนและก็เป็นระบบที่ดีมากๆหนึ่งในผู้บริหารของทีมเขาได้ออกมาอธิบายว่าเด็กดาวรุ่งพวกเขาไม่จำเป็นต้องได้ลงสนามทุกนัดถึงแม้ว่าเด็กๆจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีมากแค่ไหนก็ตามเหตุผลหลักๆเลยมันเป็นในเรื่องของสภาพร่างกายที่กระดูกของพวกเขามันยังไม่แข็งแรงมากพอและมันจะมีโอกาสบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นในอนาคตถ้าในปัจจุบันเราใช้งานพวกเขามากเกินไปคือถ้าจะให้เรายกตัวอย่างขึ้นมาสักคนหนึ่งอ่ะมันก็คงเป็นไมเคิลโอเว่นแหละครับที่ชัดเจนมากๆเพราะว่าในตอนที่อายุ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มันควรจะเป็นช่วงพีคของอาชีพแต่ไมเคิลโอเว่นกลับได้รับบาดเจ็บหนักมากๆแทบไม่ได้ลงสนามให้กับนิวคาสเซิลเลยหรืออย่างในปัจจุบันนี้ก็ได้ครับเด็กอัจฉริยะอย่างเปรดี้ของบาร์เซโลนาตอนที่เป็นดาวรุ่งเขาถูกส่งลงสนามทุกเกมทั้งสโมสรและทีมชาติลงเล่นทุกรายการปัจจุบันนี้ เจ็บแทบจะทั้งตัวอยู่แล้ว และสำหรับโอเล่ กุนนาร์ โซลชาถึงแม้ว่าเขาจะได้โอกาสการลงเล่นไม่มากเท่าไหร่แต่ทุกครั้งที่เขาได้รับโอกาสเขาทำได้ดีเสมอในฤดูกาลแรกกับทีมชุดใหญ่เขาสามารถยิงได้ถึงสิบเจ็ดประตูทั้งๆที่เขาได้ลงเล่นเพียงแค่หกเกมเท่านั้นเองก่อนที่จะปิดฉากห้าปีกับสโมสรโครเซงเกนด้วยการยิงไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบห้า ประตูจาก หนึ่งร้อยเก้า เกม และในฤดูกาลสุดท้ายของเขากับโครเซงเกนทั้งฤดูกาลเลยครับ ทั้งทีมยิงรวมกันได้เพียงแค่ สี่สิบเจ็ด ประตู แต่ว่าโอเล่ กุนนาร์ โซลชายิงคนเดียว สามสิบเอ็ด ประตู และก็พาทีมเลื่อนชั้นจากดิวิชั่นสามขึ้นสู่ดิวิชั่นสองได้สำเร็จ และฟอร์มการเล่นของโอเล่ กุนนาร์ โซลชา มันก็ไปเข้าตาอาเก้ ฮาเรเด อดีตกองหลังของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ตอนนั้นเขาเป็นผู้จัดการทีมโม ได้ติดต่อขอซื้อตัวโซลชาไปร่วมทีม ก่อนที่ฟอร์มการยิงประตูของโซลชามันจะเข้าขั้นสุดยอดมากๆ สามสิบแปด นัดที่ได้ลงสนามยิงได้ถึง สามสิบเอ็ด ประตู นั่นมันก็หมายความว่าเขาสามารถพิสูจน์ตัวเองในลีกสูงสุดของประเทศได้แล้ว ฟอร์มการเล่นมันก็เลยไปเข้าตาสโมสรหลายทีมในอังกฤษครับ ไม่ว่าจะเป็นแอสตันวิลล่า ท็อตแนมฮอตสเปอร์ และก็รวมถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และหลังจากที่อเล็กเฟอร์กูสันที่ตอนนั้นยังไม่มียศเซอร์เนาะ เขาล้มเหลวในการคว้าตัวอารันเชียเลอร์มาร่วมทีมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อเล็กเฟอร์กูสันเขาก็ได้ตัดสินใจดึงตัวศูนย์หน้า no name ที่ชื่อว่าโอเล่ กุนนาร์ โซลชาเนี่ยแหละครับไปร่วมทีม ก่อนที่จะจบฤดูกาลแรกในพรีเมียร์ลีกด้วยการยิงได้ถึง สิบแปด ประตู และแน่นอนครับ ช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโอเล่ กุนนาร์ โซลชา มันก็คือประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ที่ ไม่ต้องเป็นแฟนบอลแมนยูหรอกครับ แฟนบอลทีมอะไรก็แล้วแต่ ขอให้เป็นแฟนฟุตบอลก็พอ ไม่มีใครลืมแน่นอน และโอเล่ กุนนาร์ โซลชาเขาก็ได้ออกมาเปิดเผยครับ ว่าจริงๆแล้วประตูชัยของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มันคงจะไม่เกิดขึ้น ถ้าภรรยาของเขาไม่ดึงสติเขาไว้ในช่วงซัมเมอร์ โอเล่ กุนนาร์ โซลชาครับ เขาได้บอกว่ามันคงไม่มีใครรู้ใช่ไหม ว่าจริงๆแล้วผมเกือบจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากการเข้ามาของเดอะไวท์ยอร์กแล้ว เดวิดเพลส ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ เขาได้ติดต่อไปหาอเล็กเฟอร์กูสัน ก่อนที่เขานั้นจะเดินเข้ามาถามผมว่าผมสนใจอยากจะย้ายไปร่วมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ไหม สำหรับอเล็กเฟอร์กูสัน เขาอยากให้ผมอยู่ต่ออยู่แล้ว แต่ว่าผมคือคนที่ต้องตัดสินใจ ผมยอมรับว่าผมสับสนจริงๆ แต่ภรรยาของผม เธอก็ได้ดึงสติของผมเอาไว้ด้วยประโยคคำถามเพียงแค่หนึ่งประโยค นั่นก็คือ ถ้าเลือกได้ คุณจะอยู่เป็นตัวสำรองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคว้าแชมป์ หรือต้องการไปเป็นตัวจริงกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ แต่ไม่ได้แชมป์อะไรเลย วินาทีนั้นแหละครับ ผมตอบได้แบบไม่ต้องคิดเลยว่า ผมจะอยู่เป็นตัวสำรองที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากนั้นครับมันก็มีเรื่องราวมากมายเลย ที่เขาได้สร้างขึ้นมาให้กับแฟนฟุตบอลได้จดจำ นอกจากประตูชัยในวินาทีสุดท้ายที่เขาทำได้ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้ว มันก็มี ในนัดที่เจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนาะที่เขาได้ลงสนามมาเพียงแค่สิบนาทีอ่ะก่อนที่จะยิงคนเดียวสี่ประตู หรือว่าจะเป็นมุม dark ๆหน่อยก็ได้ครับ ที่เขาวิ่งไล่กวด สี่สิบห้าสิบ หลา และพุ่งเข้าเสียบโรเบิร์ตลีที่หลุดเดี่ยวไปแล้ว แต่ที่มันตลกก็คือไอการกระทำครั้งนี้ของเขาเนี่ย มันได้ใจแฟนบอลในสนาม ทุกคนส่งเสียงเฮ เพื่อนร่วมทีมก็วิ่งเข้ามาบอกว่าคุณทำได้ดีแล้วตัดสินใจได้ยอดเยี่ยมมาก แต่เฟอร์กี้ก็บอกว่าไม่โอเค คุณแม่งเล่นสกปรก ผมปรับเงินคุณสองสัปดาห์ และมันก็มีเรื่องราวอีกมากมายเยอะแยะเลยครับเรื่องแชมป์อ่ะไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะนับไม่ถ้วนนับกันไม่หวั่นไม่ไหวเลยมันได้กลายมาเป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วครับก่อนที่เขาจะได้ประกาศแขวนสตั๊ดในปี สองพันเจ็ด และหลังจากนั้นเขาก็เริ่มต้นอาชีพผู้จัดการทีมให้กับแมนยูทีมสำรองในปี สองพันแปด แล้วก็ได้โอกาสย้ายกลับไปคุมทีมโมในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสี่ และเขาก็ได้รับโอกาสให้มาคุมทีมคาร์ดิฟซิตี้แต่ว่าผลงานมันก็น่าผิดหวังครับไม่เป็นไปตามเป้าเอาจริงๆก็เรียกว่าเละเทะเลยแหละอยู่ได้ปีเดียวก็ถูกไล่ออกครับโซชาก็เลยกลับไปที่โมอีกรอบหนึ่งก่อนที่เขาจะได้โอกาสงานที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ในปี สองพันสิบแปด โอเล่ กุนนาร์ โซชาได้กลายมาเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดในช่วงแรกที่เขาได้รับสัญญาชั่วคราวผลงานถือว่าดีมากๆเลยชนะติดต่อกันหลายนัดมากๆแต่ว่าหลังจากนั้นผลงานมันวนลูปชนะเสมอแพ้วนไปเรื่อยๆจนถูกเรียกว่าลูปนรกจนถึงในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยแหละครับ เกมสุดท้ายที่เขาแพ้ให้กับวัตฟอร์ดโอเล่ กุนนาร์ โซชาเขาถูกไล่ออกหลังจบเกมนั้น หลังจากนั้นก็เก็บตัวเงียบอยู่หลายปีเลยครับจนถึงวันที่เจ็ดมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยแหละ โซชาได้ออกมาพูดผ่านทางรายการ Stick to Football ทางช่อง The Overlap ที่มีพิธีกรรายการเป็นอดีตนักฟุตบอลอย่างแกรี่เนวิล เจมี่คาราเกอร์ ลอยคีน และก็จิลสกอต อดีตนักฟุตบอลหญิงทีมชาติอังกฤษซึ่งผมคิดว่าทุกคนน่าจะทราบเรื่องกันอยู่แล้วเนาะผมก็ไม่เอามาพูดซ้ำนะครับแต่ว่าคำพูดในช่วงหนึ่งอ่ะผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆโดยที่โซชาเขาบอกว่าเขารู้แล้วเขารู้ตัวแล้วว่าเขาจะถูกไล่ออกตั้งแต่ก่อนเกมที่แพ้กับวัตฟอร์ดแล้วแล้ววันรุ่งขึ้นเขาก็ได้รับข้อความจากเอ็ด วูดเวิร์ดให้ไปเจอกันที่ออฟฟิศ หลังจากพูดคุยกับเอ็ดสั้นๆเพียงแค่ห้านาทีครับโอเล่ก็ได้ไปพูดคุยเพื่อบอกลานักเตะ ก่อนที่จะไปให้สัมภาษณ์กับสโมสรเป็นครั้งสุดท้ายซึ่งหลังจากนี้แหละครับที่ผมชอบมากๆโอเล่เขาบอกว่ามันคือสิ่งที่เขาอยากจะทำเขาไม่ต้องการเป็นเหมือนผู้จัดการทีมคนอื่นๆที่พอถูกไล่ออกหรือพอไม่ได้อยู่กับทีมแล้วกลับมาวิจารณ์มาด่าสโมสรนั่นมันไม่ใช่ตัวเขาเลย ผมรู้สึกว่ามันแสดงให้เห็นถึงความรักที่เขามีให้กับสโมสรอย่างแท้จริงเลยอะ ถึงแม้ว่าในช่วงที่เขามีผลงานที่ไม่ดีครับแฟนบอลยูไนเต็ดหลายคนจะบ่นจะด่าและอยากจะให้โอเล่ออกจากทีมไปสักทีแต่มันก็ต้องเข้าใจครับว่าแฟนบอลก็ต้องรักสโมสรของเขาอยากให้สโมสรมีผลงานที่ดีได้ลุ้นแชมป์หรือจะอะไรก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ นับตั้งแต่วินาทีแรกที่ข่าวออกมาว่าโอเล่ถูกปลดปฏิกิริยาของแฟนบอลยูไนเต็ดทุกคนครับมันกลายเป็นคำขอบคุณกลายเป็นความเห็นใจ มันแทบไม่มีใครสะใจกับการถูกไล่ออกของโอเล่เลย ถึงแม้ว่าช่วงที่เขาเป็นผู้จัดการทีมน่ะมันจะถูกด่าถูกบ่นมากแค่ไหนก็ตาม มันแตกต่างกับกรณีของเดวิดมอยหลุยส์ฟานกาลโจเซ่มูรินโญ่หรือแม้แต่ราฟลังนิกมากๆเลยครับและผมก็เชื่อว่าหลังจากนี้ไม่ว่าโอเล่ กุนนาร์ โซลชาจะไปคุมทีมไหนก็ตามในอนาคต แฟนบอลแมนยูทุกคน จะคอยตามเชียร์คอยให้กำลังใจเอาใจช่วยเขาอย่างแน่นอน คือในมุมของผมเนาะผมรู้สึกว่าแฟนบอลแมนยูทุกคนอ่ะรักโอเล่ กุนนาร์ โซลชากันอยู่แล้วล่ะ ถึงแม้ว่าช่วงเวลาที่โอเล่เขาเป็นผู้จัดการทีมเนาะมันอาจจะไม่ได้สวยงามแล้วก็มีตอนจบไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังอยากจะให้เป็นสักเท่าไหร่มันก็อาจจะมีบ้างแหละครับความรู้สึกที่อยากจะให้โซลชาออกจากทีมไปสักที แต่พอวินาทีแรกที่เขาออกไปแล้วเนี่ยความรักที่มีให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยเช่นเดียวกับโอเล่ กุนนาร์ โซลชาเลยครับเขาไม่เคยออกมาด่าสโมสรเลยแม้แต่คำเดียว ถึงแม้ว่าการพูดกับช่อง The Overlap มันจะเป็นเหมือนกับการแฉ หรือว่าจะเป็นการทิ้งระเบิดเหมือนกับที่ทุกคนได้เปรียบเปยเนาะแต่ว่าสำหรับผมแล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพื้นที่ให้เขาได้ออกมาพูดระบายความอัดอั้นที่อยู่ในใจเขามากกว่าโดยที่มีอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาอย่างแกรี่เนวิลและก็รอยคีนคอยปกป้องแล้วก็เป็น backup ให้เขาอยู่ในรายการทุกคำพูดที่ออกมาครับมันอาจจะมีหัวเราะบ้างถอนหายใจบ้างเหนื่อยใจบ้างแต่ทุกประโยคมันรับรู้ได้จริงๆว่าโอเล่ กุนนาร์ โซลชาโคตรรักแมนยูเลย